กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตั๋วครับผม มาป้อแม่พี่น้อง ไก่ต้มสมุนไพรเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ย น้ำสมุนไพรตึงว่า โอ้ ป้อแม่พี่น้อง โอ้ ไก่บ้าน โอ้ย หอม ไก่บ้านต้มสมุนไพรกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย จี๊ดจ๊าดขนาด ป้อแม่พี่น้อง ลุยกั๋นเลยดี หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋นครับ โอ้ย ประเดิมกลืนก่อนเลย ป้อแม่พี่น้อง กราบขออภัยป้อแม่พี่น้อง ผักตก บ้านต้อมปลูกหยังก็ขึ้นหมด ป้อแม่ปี้น้อง ผักไผ่ ผักหอมดงหอมดวน มะนงมะนาว ขิงข่าตะไคร้ ยกเว้นต้นมะกรูด ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ปลูกบ่ยอมขึ้น ป๋า ซีฟู้ด โอ้ น้ำจิ้มรสจัดขนาด วันนี้ใจ๊นิ้วจี้บ่ได้ ป้อแม่พี่น้อง มีดเข้ามือ จิ๊นแน่นป้อแม่ปี้น้อง ไข่ไก่ก็เนี่ย สรุปแล้วหมาตี้อ่างป้อแม่ปี้น้อง เจ็ดแปดตั๋ว ฝนตกจะเป๋นเดือน 2 เดือน 2 เดือนป๋ายป้อแม่ปี้น้อง ต้องบ่ได้ไปอ่าง หมาหนีหมด บ่ฮู้ไปไหนป้อแม่ปี้น้อง หมด ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ โอ้ สาธิต บรรยากาศหลังบ้านดีขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เงียบๆ อู้ ลำแต๊ลำว่า ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> เสียดายหมดเร็ว โอ้ย บรรยากาศก๋างต้งก๋างนา ป้อแม่ปี้น้อง เงียบๆ ต้นข้าวก็ออกรวงกั๋นแล้ว ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ทยอยออกรวงกั๋นละ อุ้ย แหมบ่กี่อาทิตย์ แหมบ่กี่อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็จะเหลืองแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ออกรวงกั๋นแล้วเนาะ ข้าว อู้ ตึงว่า ถ้าออกรวงแล้วก็เหลืองนะ <laughs> หลังบ้านต้อมก็เหลืองเป๋นนาข้าวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนตี้ข้าวเขียวก็เขียวเต๋มตุ้งนาเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เมนูวันนี้ก็ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เป๋นเมนูง่ายๆ แผ่ไปย่างกาดไปปะไก่เมียงไก่บ้านเฮาเนาะ ก็เอามาต้มมานึ่งก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอามายำไก่ใส่วุ้นเส้นบ้านเฮาก็เหมาะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แผ่กึ๊ดเมนูบ่ออก บ่าแลงไปย่างกาดปะไก่จัดเลยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ยำไก่บ้านก็เหมาะ เอามาต้มเป๋นสมุนไพร หรือว่าเอามานึ่งใส่เห็ดนางฟ้า ใส่เห็ดอะหยัง ใส่ผักใส่หยังก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นได้หมดบ้านเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เยียะน้ำจิ้มลำๆ ส้มๆ เผ็ดๆ เหมาะๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ไก่บ้านจิ๊นแน่นเนื้อหวานอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง กับบรรยากาศนาข้าวนาหยัง เริ่มเป๋นบางไฮ่บางนาก็เริ่มบ่เอาน้ำแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าเปอก็เริ่ม อุ้ย ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าหลิม ป๋าจะเลาะในต้งนาเนี่ยนะ ตึงว่านักขนาด มันไล่กิ๋นตั๊กแตน กิ๋นขบ กิ๋นเขียด ป๋าน้อยนะ ตี๋น้ำฟะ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 เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อู้ ถ้าได้มานี่ โอ้โห เอามาเผามาหยังนี่ จิ๊นหวานจั๊วะๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าต้งป๋านานี่นะ ตึงลำแต๊ลำว่าเนาะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับจังหวัดตี้น้ำท่วมเนาะ ตี้เจียงใหม่ หรือว่าจังหวัดอื่นก็ขอหื้อน้ำลดเร็วๆ แล้วก็ขอหื้อปลอดภัยกู้คู่กู้คนเน่อเนาะ ตึงผู้ประสบภัย แล้วก็ตึงมูลนิธิต่างๆ ตี้ไปจ้วยกั๋น ขอหื้อปลอดภัยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องทุกคนเลย แล้วก็ขอหื้อเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ขอหื้อเดินทางกั๋นปลอดภัยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับมูลนิธิตี้มาจากต่างจังหวัดตี้ไปจ้วยกั๋นนะเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็สู้ๆ ทุกครอบครัวเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม